สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม นี่คือดอกแคแดงครับผม แคแดงครับผม นี่เขากำลังบาน ประมาณนี้ครับ นะครับ ดอกหนุ่มๆพอต้นของเขาก็อยู่ ตรงนี้เองครับผมหน้าป้อมของผมนี่เองครับผม ปลูกไว้เองต้นนี้ก็มีอายุ ราวๆหกเดือนครับผม นี่ดอกของเขา ก็มีลาบ เขาเรียก แจ่วหมูแจ่วหมู หมักแขวนครับผมหมักแขวน แจ่วหมู มีหมักแขวนด้วยครับผมนี่ ก็ ยังมีอาหารญี่ปุ่นอีกครับผม สายๆมาก็ ส้มตำนะครับผมนี่ครับ มีมะละกอ อยู่ นี่ครับพี่น้อง แต่ทีนี้ ผมก็จะ ลวกครับผม ลวกครับผมผัก เราต้องลวกก่อนครับผม เอา ขั้นตอนง่ายๆครับผมลวกผักไอ้ดอกแคครับผม นะดูมาดูกันนะครับผม ขั้นตอน ง่ายๆครับผม แบบแบบกินง่ายๆครับผมแบบ สไตล์ นี่ครับมีกระติกน้ำร้อนผมก็ต้มน้ำน้ำไว้ เรียบร้อยแล้วมาดูกันครับผม นี่ครับผม เอาง่ายๆอย่างนี้เลยครับผมนี่น้ำร้อนราดเข้าไป พอเราราดปุ๊บ จาก เขาที่ เป็นสีแดงนะครับเขาก็จะเปลี่ยนสีครับผม อ้าว ราดไปครับผม ไป ก็ จานใบเมื่อกี้นี้แหละ ครับผม ก็ มาเลยครับผม เดี๋ยว หลุดมือไม่ได้ครับพี่น้องปูน ถ้าหลุดปุ๊บเนี่ย นี่ครับผม มานี้ก็ มีลาบ บ้านผมก็เรียกลาบแต่ทางนี้เขาก็เรียกแจ่วหมูเนาะ อ่า ประมาณนี้ครับพี่น้อง